วันนี้จะมาบีบขนมเปียกปูนกันนะคะ ใช้เป็นหัวบีบ 1M เปียกปูนกะทิสดนะคะ วันนี้เสร็จแล้วเราจะโรยงากันจ้า นี่นะคะ แม่ค้าก็ได้ชิมหนึ่งอันนะคะ นี่ค่ะ